สัมผัสประสบการณ์ใหม่ผ่านหน้าจอกับบทเพลงหลากสไตล์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ฟรีทีวีทางเลือกใหม่ สบายดีทีวี สบายดีทีวี ฟรีทีวีทางเลือกใหม่ ภาพใส เสียงคม รับชมผ่านทางจานดำซีแบน รับชมผ่านทางจาน เค ยู แบน จานเหลือง ดี ที วี จานส้ม ไอ พี เอ็ม รับชมผ่านทางเคเบิลทีวีทั่วประเทศ หรือรับชมผ่านทาง ดับเบิลยู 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 ดอท สบายดีทีวี ดอท คอม ฟรีทีวีทางเลือกใหม่ สบายดีทีวี เพลงไทยหลากสไตล์ดูสบายทั้งครอบครัว
PSI O ทู เครื่องรับสัญญาณทีวีดาวเทียมที่มีฟังก์ชัน โอ ที เอ คุณสมบัติพิเศษที่สามารถจูนช่องรายการได้อัตโนมัติ โดยระบบ โอ ที เอ จะทำการค้นหาช่องรายการใหม่ๆให้คุณทันที PSI O ทู มีขนาดเล็ก กระทัดรัด และใช้ไฟฟ้าเพียง เก้า วัตต์ ทำให้คุณประหยัดไฟได้กว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ โดยจ่ายค่าไฟวันละไม่ถึง หนึ่ง บาทครับ พี เอส ไอ ชัดล้านเปอร์เซ็นต์